ทะเลสวย น้ำใส หาดทรายขาวละเอียดแบบนี้ ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากไปนอนฟังเสียงคลื่น feel good ริมทะเลที่กระบี่กันทั้งนั้น วันนี้ Paknaidi มี 10 ที่พักกระบี่ติดทะเลมาฝาก บรรยากาศดี วิวสวย เดินเล่นชายหาดชิลๆ ใครกำลังมองหาที่พักกระบี่ บอกเลยว่าห้ามพลาด สามารถเช็คราคาแต่ละที่ได้ในคอมเมนต์ที่ปักหมุด หรือรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยค่ะ 1. โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บีชรีสอร์ทและวิลล่ากระบี่ โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ตั้งอยู่บนเกาะส่วนตัว โอบล้อมด้วยวิวทะเลสวยสะดุดตา ทิวเขาเขียวขจี และวิวอันโดดเด่นของเขาตะปู บรรยากาศที่นี่เงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ มีความเป็นส่วนตัวสูง เดินทางสะดวกสบายด้วยบริการเรือรับส่งถึงตัวโรงแรม ห้องพักตกแต่งอย่างมีสไตล์หรูหรา พร้อมวิวสวยๆให้ตื่นตาตื่นใจ เหมาะสำหรับทริปพักผ่อนสุดพิเศษแน่นอนค่ะ 2. กระบี่รีสอร์ท รีสอร์ทนี้ตั้งอยู่ติดทะเลและร้านค้า ร้านอาหาร เดินเล่นได้สะดวกเลยค่ะ แม้ตัวรีสอร์ทจะเปิดมานาน แต่อุปกรณ์และความสะอาดถือว่าดีมาก ห้องพักกว้างขวาง สมราคา มีห้องสไตล์พูลวิลล่าด้วยนะคะ บรรยากาศโดยรวมเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อน มีสระว่ายน้ำ2สระ และสนามกอล์ฟสำหรับเด็ก พร้อมบริการอาหารเช้าค่ะ 3. ฮอลิเดย์อ่าวนางบีชรีสอร์ท รีสอร์ทบรรยากาศร่มรื่น ตั้งอยู่ติดทะเล เดินข้ามถนนก็ถึงหาดทรายแล้วค่ะ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแบบครอบครัวสุดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก เพราะมีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ สไลเดอร์ และ kids club ไว้คอยบริการ นอกจากนี้ยังมีห้องพักหลากหลายสไตล์ ทั้งแบบโมเดิร์นและแบบมีกลิ่นอายความวินเทจ ตกแต่งสวยงาม แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำภายในโรงแรมอีกมากมายเลย 4. อาวานีอ่าวนางคลิฟกระบี่รีสอร์ท ที่พักสุดชิค ใจกลางอ่าวนาง บอกเลยว่าวิวทะเลแบบพาโนรามาจากห้องพัก พร้อมอ่างอาบน้ำนี่มันฟินจริงๆค่ะ แถมยังเดินทางสะดวกใกล้แหล่งช้อปปิ้งและร้านอาหาร เดินทางไปชายหาดก็ง่ายแสนง่าย สระว่ายน้ำบนดาดฟ้าคือปังมาก มุมถ่ายรูปเพียบ บอกเลยว่ามาพักที่นี่ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ 5. Beyond กระบี่ ที่พักนี้แค่เดินออกจากโรงแรม ก็เจอหาดทรายสวยๆ รออยู่แล้ว แถมห้องพักส่วนใหญ่ก็เห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาสุดปัง บอกเลยว่าตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นริมทะเลจากห้องพักได้แบบฟินๆ แถมยังได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ช่วยให้ผ่อนคลายสุดๆ ไปเลยค่ะ เหมาะกับการมาพักผ่อนชาร์จพลังชีวิตสุดๆ แถมในโรงแรมยังมีร้านอาหารอร่อยๆ รอเสิร์ฟเพียบ 6. PP Coco Beach Resort ที่พักนี้เหมาะกับการพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศแบบ tropical สุดชิลค่ะ ด้วยทำเลที่ตั้งติดทะเล เดินทางสะดวกจากท่าเรือ โดดเด่นด้วยสไตล์การตกแต่งแบบธรรมชาติ เน้นวัสดุจากไม้ไผ่ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง แถมยังมีมุมสวยๆ ไว้ให้ถ่ายรูปเพียบ ห้องพักสะดวกสบาย แม้จะไม่หรูหรา แต่ก็ครบครัน แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆ อย่างพายเรือคายักให้ทำด้วยนะคะ 7. บุหงาธานีรีสอร์ทแอนด์สปา รีสอร์ทสุดหรู บรรยากาศดี รายล้อมด้วยธรรมชาติ เหมาะกับการมาพักผ่อนแบบเต็มที่ ไม่ว่าจะมาเป็นคู่ ครอบครัว หรือจะมาคนเดียวก็ฟินได้ ภายในโรงแรมตกแต่งอย่างสวยงาม ห้องพักกว้างขวาง แถมยังมีสระว่ายน้ำสุดชิค ให้ได้แช่น้ำคลายร้อนกันด้วยนะคะ บอกเลยว่าครบจบในที่เดียว แนะนำเลยค่ะ
8. วารานากระบี่โฮเทล
โรงแรมสุดหรู ที่นี่คุณจะได้ดื่มด่ำกับห้องพักสุดชิคที่ครบครันทุกความสะดวกสบาย พร้อมสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานโอลิมปิกให้คุณได้แหวกว่ายอย่างเต็มที่ บรรยากาศภายในโรงแรมก็เงียบสงบ วิวทะเลสวย เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง แถมยังมีกิจกรรมมากมายให้ทำอีกเพียบ บอกเลยว่าประทับใจไม่รู้ลืม ใครมองหาที่พักดีๆ บอกเลยว่าต้องมาโดนสักครั้งค่ะ 9. The Playcan Residence and Suite กระบี่ โรงแรมสไตล์ service apartment สุดชิลในกระบี่ เหมาะสำหรับคนรักความเงียบสงบและเป็นส่วนตัวค่ะ ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งสวยงาม มีทั้งแบบห้องสตูดิโอ ไปจนถึงห้อง family 2ห้องนอน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แถมยังตั้งอยู่ใน location ที่ดี เดินทางสะดวก ใกล้ชายหาด ร้านอาหาร คาเฟ่ และร้านสะดวกซื้อ บอกเลยว่าพักที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ 10 The Parlor กระบี่ ที่พักเล็กๆ อบอุ่น บรรยากาศเป็นกันเอง ริมชายหาดคลองม่วง เหมาะกับการพักผ่อนแบบเงียบสงบ โดดเด่นด้วยวิวทะเลสวยๆ ถ่ายรูปปัง พร้อมกิจกรรมเดินเล่นไปเกาะกวางตอนน้ำลด ชมพระอาทิตย์ตกดินสุดโรแมนติก ห้องพักสไตล์เรียบง่าย ตกแต่งสวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แถมมีบริการเรือเที่ยวเกาะแบบ Exclusive ขึ้นเรือหน้าโรงแรมได้เลยค่ะ
ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้นะคะ วิดีโอหน้า Paknaidi จะพาไปแนะนำที่พักดีๆ ที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลยค่ะ